นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น หมากเท่านั้นละ นี่สิเบิ่งกระตาหมากพี่น้อง นี่กระตาหมากยาย ไทยหมากไทยผู้ สมบัติ มาแต่แม่พุ่นละ ยาย กระตานี่ก็กระตา กระตาหมากนี่ก็ สมบัติของแม่เลยนี่ รอบโต๊ะยายนี่ก็บ่มีหยังเลยก็ยายคนเขี่ยวหมากสิมีอีหยัง นั่งอยู่กับกระตาหมาก ก็สิมีอีหยังก็มีกระตาหมากมันมีน้ำหมาก เปื้อนบ่ มันมี ขี้หูขี้ตาบ่ก็สิได้เบิ่งมันมีน้ำหมาก เปื้อนบ่ มันมี ขี้หูขี้ตาบ่ก็สิได้เบิ่ง นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น นี่ผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า อัน อันนี้ก็ตลับ ไทยหมากไทยผู้ สมบัติ มาแต่แม่พุ่นละ ยาย มี ผู้สิได้มีโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องหยังเนาะ อีหยังอีหยังของผู้เฒ่านี่ก็ โอ้ยในกระตาหมากนี่ละผู้เฒ่า แม่เพิ่นเสียไปแล้ว <coughs> ก็เอากระตาเพิ่นไว้ มีเครื่องแวนมีเครื่องหวีนี่ใส่ไว้ในกระตาหมากนี่ล่ะ ผู้เฒ่า นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น ไอ้ก็เอามาใส่ต่อ ขอเพิ่นไว้ ไปใส่ต่อ มาเขี่ยวหมากน้ำยายด้วยจ้าเท่านั้นละ นี่สิเบิ่งกระตาหมากพี่น้อง นี่กระตาหมากยาย นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น แล้วก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา นี่นี่กระตาหมาก กระตาหมากนี่ก็สิมี อันนั้น แล้วก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา อ่ามื้อนี้มีหมากอ่อน แม่เพิ่นเสียไปแล้ว <coughs> ก็เอากระตาเพิ่นไว้ บ่ได้แล่นไปหน้ากระจกแต่งหน้าแต่งตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็แค่ไว้ในกระตาหมากนี่ พอได้เบิ่งว่า อ่ามื้อนี้มีหมากอ่อน แล้วก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา มันมีน้ำหมาก เปื้อนบ่ มันมี ขี้หูขี้ตาบ่ก็สิได้เบิ่ง <laughs> นี่ก็แอบ หญ้า นี่ก็แอบปูน นี่ผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า อัน อันนี้ก็ตลับ คก คกตำหมาก อันนี้ก็มี กระตานี่ก็กระตา กระตาหมากนี่ก็ สมบัติของแม่เลยนี่ ไว้หนีบหมากจีบหมาก อัน มีหดแวนได้พี่น้อง มันมีน้ำหมาก เปื้อนบ่ มันมี ขี้หูขี้ตาบ่ก็สิได้เบิ่ง ตลับนวดนี่ตลับนวด อันนี้ก็ อันนี้ก็มี นี่ผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า อัน อันนี้ก็ตลับ สาก สากมันใส่เอาเหล็กตำหมาก เอา เหล็กเป็นสากตำหมาก ก็มีมีดสนา ก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา แต่ละมื้อก็จักสิหาคอนเทนต์อีหยังมาลงเนาะพี่น้องเนาะ คอนเทนต์อยู่รอบโต้พุ่นนะ อยู่หนาเท่านั้นละ นี่ให้เบิ่งกระตาหมากพี่น้อง นี่กระตาหมากยาย มาเท่านั้นละ นี่ให้เบิ่งกระตาหมากพี่น้อง นี่กระตาหมากยาย ไทยหมากไทยผู้ สมบัติ มันจะแม่พุ่นละ ยายก็เอามาใส่ต่อ ขอเพิ่นไว้ ได้ใส่ต่อ มาเขี่ยวหมากน้ำยายด้วยจ้ะ มี ผู้ นี่ผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า อัน อันนี้ก็สลับ แต่ละมื้อก็จักสิหาคอนเทนต์อีหยังมาลงเนาะพี่น้องเนาะ คอนเทนต์อยู่รอบโต้พุ่นนะ อยู่ ตลับนวดนี่ตลับนวด อันนี้ก็ อันนี้ก็มีใครก็เอามาใส่ต่อ ขอเพิ่นไว้ ได้ใส่ต่อ มาเขี่ยวหมากน้ำยายด้วยจ้ะ นี่ผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า อัน อันนี้ก็สลับ อันหน้าตาเจ้าของนี่ มันเป็นจังได อันหน้าตาเจ้าของนี่ มันเป็นจังได แม่เพิ่นเสียไปแล้ว <coughs> ก็เอากระตาเพิ่นไว้ ไอ้ก็เอามาใส่ต่อ ขอเพิ่นไว้ ได้ใส่ต่อ มาเขี่ยวหมากน้ำยายด้วยจ้ะ ไว้หนีบหมากหนีบหมาก อืม มีหดแวนด้วยพี่น้อง แล้วก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา สาก สากมันใส่เอาเหล็กตำหมาก เอา เหล็กเป็นสากตำหมาก ก็มีมีดสนาม อันใส่แว่นนี่เบิ่งผมเผาเป็นจังไดก็เอาหวีอยู่ในกระตานี่ละมาหวี บ่แม่นผู้สาว ก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา แม่เพิ่นเสียไปแล้ว <coughs> ก็เอากระตาเพิ่นไว้ ตลับนวดนี่ตลับนวด อันนี้ก็ อันนี้ก็มี มันมีน้ำหมาก เปื้อนบ่ มันมี ขี้หูขี้ตาบ่ก็สิได้เบิ่ง แล้วก็มีหมาก เนาะพี่น้อง ใส่กระตา อืม อันใส่แว่นนี่เบิ่งผมเผาเป็นจังไดก็เอาหวีอยู่ในกระตานี่ละมาหวี บ่แม่นผู้สาวก็เอามาใส่ต่อ ขอเพิ่นไว้ ไปใส่ต่อ มาเคี่ยวหมากน้ำยายด้วยจ้าแม่เพิ่นเสียไปแล้ว <coughs> ก็เอากระตาเพิ่นไว้ <laughs> นี่ก็แอบ หญ้า นี่ก็แอบปูน คก คกตำหมาก